หึ
รู้สึกเบื่อเบื่อ
เป็นไร
รู้สึกเบื่อเบื่อ
เบื่ออะไร
เบื่อทุกอย่างคนที่อยู่ใกล้ตัว
อืมขอโทษที่ทำให้เบื่อ
เขาแบบเคยแบบเขานึกถึงคนเดิมๆอ่ะ
หาคนใหม่สิ
นึกถึงคนเก่าของเขา คือวันนี้ที่เขาจะมาพูดอ่ะ
อะไรเหรอ
เขาเบื่อเธออ่ะเขาคิดถึงคนเดิมๆของเขาอ่ะเขาคิดถึงคนเก่าอ่ะ อยู่ไปก็
ไม่เอา
อยู่อยู่ไปก็แค่นั้นน่ะ
ไม่เอา
เอาง่ายๆ
ไปก็ได้ถ้าทำให้เธอมีความสุขได้เธอก็ไป
ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ MUNGZER Channel โทนครับก็ในวันนี้พี่ก็จะมาทำคลิป Free Fire เออแหละ <laughs> ทุกคนครับวันนี้พี่จะมาทำคลิปแกล้งแฟนนะครับทุกคนครับเออก็แบบไม่ได้แกล้งมาหลายปีหลายเยาวชนแล้วทุกคนครับเราก็จะมาทำการแกล้งแฟนนะครับทุกคนครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับก็ทุกคนก็ฝากมาคอมเมนต์ให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปกดรักแล้วก็อ่านแล้วก็ตอบด้วยนะครับบางคนก็ไม่ตอบบางคนก็ตอบก็ขออภัยด้วยนะครับไปอ่านด้วยคอมเมนต์มาด้วย มาทุกคนครับเหยื่อของเรามาแล้วเหยื่อของเรามาแล้ว คือคลิปในวันนี้พี่จะมาทำคลิปแกล้งพูดถึงแฟนเก่านะครับก็ถ้าแบบคลิปนี้ไม่สนุกก็ขออภัยด้วยนะครับพี่ทำเพื่อความสนุกนะครับทุกคนครับอย่าดราม่ากันนะครับมาเริ่มกันเลยแกล้งพูดถึงแฟนเก่าเนี่ย
เชิญกว่าจะเข้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตัว
อืมหึอะไรนะ
เธอคุยกี่คนละ
คนเดียว
ใครอ่ะ
เขม
<laughs>
君の虜になってしまえばきっとこの。
เธอครับ
อะไร
ไม่ <sighs> เป็นไรหรอก
อะไร เป็นไร
เปล่าไม่ได้เป็นไร
เข้าไปเล่นเหรอ
แค่ไปเนี่ยไปไปเดินเล่นปะเห็นว่ามีโหมดใหม่อ่ะ ทุกคนครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยพี่จะแบบเออเริ่มแบบว่าแบบทำการเบื่อเบื่อแฟนนะครับแล้วก็พูดถึงแฟนเก่านะครับ ฮัลโหล ว่าไม่ทำไมมีแต่คนขี่รถจังว่าเสียงดัง
ไม่รู้อ่ะ
เป็นเด็กแว้นกันบ่นี่
มีแต่คนบีบแกรถ
อะ จะบีบทำไมวะไอ้เขาเขารำคาญรถมาไปโหมดใหม่กันเถอะโหมดใหม่โหมดใหม่
หึ
โหมดคาราโอเกะใช่ไหมโหมดโรงหนังอ่ะ
ปะ
นี่เงียบกว่าเดิมอะครับ
ไม่มีหนังเลย
<laughs> แต่มันเงียบนะ
อ่ามาใกล้ๆมาใกล้ๆมันจะ
มันเงียบนะ
มันจะหันหน้าเข้าหากัน
จบ
ทำไมมันไม่มีหนัง
เธอ
หึ
เขาได้ยินคำนี้นะเริ่มกันด้วยคำว่ารักจบกันด้วยคำว่าลาใช่ไหม
ไม่มี
มีดิเขาเห็นหลายคนละ
อืมพูดทำไมนี่เป็นไรเนี่ย
มามามา เป็นประจำเดือนมั้ง
เอา เป็นผู้หญิงเหรอเป็นผู้หญิงเหรอ
อ๋อปืนเขาหายเข้าออกใหม่แล้วปืนหายอ่ะน่าเบื่อ
เฮ้ยก็ ได้อะ
น่าเบื่อเหมือนคนนี้เลย
ไหน ใคร
คนนี้แหละไม่ตามมาสักที
เขาน่าเบื่อเหรอ
ไม่ตามเขามาสักทีอ่ะ
มาแล้ว เอ้าเขาวาร์ปเห็นปะ
ไม่ เอาขึ้นมาเลย
โอ้ยเบื่อไก่
ไอ้ไก่ไก่เหมือนเธอเลย
ไปแล้ว
เธอแล้วเขาโดดลงไปเนี่ยเขาจะกลับมาหาเธอได้ไหม
ไม่ได้
เขาโดดไปนะ
ไม่ ไม
เอา
่ อะ เขาโต
เห็นไหม
ไม่ลงมา
โอ้จะไปทำไม หนีตลอดเลย ว่าจะกระโดดว่าจะกระโดดหยอดหน้าอยู่
เอ้า ไอ้ดอกไม้เขาน้อยเป็นไรเนี่ย
เปล่าทำอะไรไม่ได้ดั่งใจตลอด
อะไร ทำอะไร
เธอไม่ทำตามเขาอ่ะ
ทำตาม
ไม่เธอ
หึ
ถ้าความรักมันจบลงไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้เลย
ทำไมอ่ะพูดทำไมเป็นไร
ก็เหมือนเธอแบบคุยกับคนอื่นนะ
หึ
รู้สึกเบื่อเบื่อ
เป็นไร
รู้สึกเบื่อเบื่อ
เบื่ออะไร
เบื่อทุกอย่างคนที่อยู่ใกล้ตัว
อืมขอโทษที่ทำให้เบื่อ
เขาแบบเคยแบบเขานึกถึงคนเดิมๆอ่ะ
หาคนใหม่สิ
นึกถึงคนเก่าของเขา
ใครอ่ะ
เขาน่ารักสวย
ไม่ใช่เขาใช่ไหมอะ
แล้วก็ดี แต่ใช่ทำไมอ่ะเธอมันก็แค่สำรองอ่ะ
อย่าปล่อยใจ น้อยคนที่เขานั้นเฝ้าคอย
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่เว็บ iPay นะทุกคนครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนสมัครสมาชิกนะฮะสำหรับพี่นะครับจะมาสมัครทาง Facebook นะครับเพราะว่ามันง่ายนะครับทุกคนครับเนี่ยกดไปเลย โอเคที่ทุกคนครับกดสมัครไปแล้วนะครับทุกคนครับเนี่ยนี่ทุกคนครับก็จะได้ ไอ ดี หน้าหล่อๆของน้องๆทุกคนเลยนะครับเนี่ยเอออันดับต่อไปเลยทุกคนครับเราจะมาสอนการเติมเพชรนะครับทุกคนครับเนี่ยเติมเพชรถัง True Money หรือว่า True Wallet ได้เลยนะครับเนี่ยแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะครับว่าสะดวกทางไหนแต่พี่จะเติมถัง True Wallet นะครับ เนี่ยเออแล้วก็เติมใส่เลขเบอร์ที่เขาให้มานะครับแล้วก็ทิ้งเลขอ้างอิงไว้เลยนะครับ ทุกคนครับต่อไปเราก็กดตรงที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะครับ มันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นได้นะครับเนี่ยทุกคนนี่ ทุกคนสามารถเติมเกมนะครับ Garena True Money เอ เอส Steam พวกเนี้ยเติมได้เข้าเกมได้นะครับอันดับต่อไปที่พี่จะเล่นก็คือสุ่มของรางวัลครับทุกคนครับนี่สมบัติ True Money สมบัติ Garena ทุกคนครับเดี๋ยวพี่เลือกสมบัติ Garena กันนะครับเริ่มการสุ่ม เห็นไหมกูยังไม่ได้โอ้โห อีกเคสี่สิบอีกแล้ว แล้วก็รีบไปกดสุ่มเลย step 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 เฮ้ย นี่ทุกคนดูของรางวัลทุกคนเนี่ยนี่บัตรกาลิน่าด้วยครับเอาไปไป ตรงนี้ใช่ไหมสุ่มไปนะทุกคนครับว่ามันจะได้จริงไหม เฮ้ยเฮ้ยทุกคนครับมันของจริงว่ะใครสนใจเว็บ ไอ พี นะครับลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ไปสุ่มกันเลยครับได้แน่นอน
ทำไมต้องพูดงี้ด้วยอ่ะอยู่ๆก็มาพูด อะไรก็ไม่รู้
เขาแค่เบื่อ
เขาก็เบื่อเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ ว่าปกติเธอยังว่าเขาเลย
ก็ว่า
เหมือนเขาจะอยู่กับเธอไม่ได้อะไรเงี้ยเธอมาเนี่ย มานี่คือรถนั่ง ขโมยรถมัน
ขโมย
เธอ
หึ
คือวันนี้ที่เขาจะมาพูดอะ
อะไรเหรอ
เขาเบื่อเธออะเขาคิดถึงคนเดิมๆของเขาอะเขาคิดถึงคนเก่าอะ
ใครอะแฟนเก่าเหรอ
นั่นแหละ เขาเบื่อเธอแล้วเขาแบบคงอยู่กับเธอไม่ได้หรอก
ทำไมต้องมาพูดงี้ด้วยเขาเป็นผู้หญิงนะ
ก็ผู้หญิงก็ผู้หญิงแหละ
ก็ทำร้ายใจจิตใจผู้หญิงอะ
ไม่ เขาเบื่อ
ไรพูดอะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็มาพูดเป็นไร เบื่อก็เบื่อไปดิแต่เขาไม่เบื่อทำไม
เขาเบื่อแบบ
ห้ามเขาไม่ได้หรอก
ไม่อยากอยู่ด้วยอยู่ไปก็
ไม่เอา
อยู่อยู่ไปก็แค่นั้นน่ะ
ไม่เอา
เอาง่ายๆ เขา
พูดมา
เขาอยากกลับไปคืนดีกับคนเก่าเขา ได้ยินไหม
ได้ยิน ไปก็ได้ ถ้าทำให้เธอมีความสุขได้เธอก็ไปไม่ได้ว่า
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
ไปเถอะ
กูเกือบขาดรถว่ะทุกคน อะไรวะ ร่วนครับ <laughs> ไม่โดน แกล้งแรงไปโอ้โหออกเกมแล้ว แกล้งแรงไปเปล่าวะ เดี๋ยวกูรำคาญรถทุกคนครับพี่รำคาญรถนี่อ่ะ คือโดนครับพี่แกล้งแรงไปเปล่าวะทุกคนดูดิโอ้กูไม่น่าพูดเลยก็น่าจะงอนจริงๆแล้วล่ะทุกคนครับขอขอโทษด้วยนะที่มาดูถ้าดูคลิปนี้ถ้าดูคลิปนี้อยู่ขอโทษนะเออ พวกคนขอมานะที่คนขอมาแบบคลิปเก่าๆนะครับคือพี่เลื่อนไปดูคลิปเก่าๆนะครับมีคนขอมานะครับ คือไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบแฟนเลยมาทำคลิปแบบนี้ทุกคนเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ คืออาจจะมีคนเกลียดพี่หรือไม่ชอบพี่ก็ขอโทษด้วยนะครับทุกคน ทำเป็นเพื่อคลิปนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวพี่ไปง้อเขาก่อน ง้อหนักอยู่แล้วไม่น่าทำเลยมึง โอ้ย เฮ้ยทีมเต็มแล้วทุกคนครับ อ๋อ เอา อยู่ในเกมโอ้โห จะ ไม่รับสายโอ้โห โอ้โห จะบอกนะ งอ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  โอ้โห แค่ไม่รับสายมันดูโอ้ทุกคนครับเดี๋ยวพี่ง้อให้เสร็จก่อนนะครับทุกคนครับ ทุกคนครับพี่เออ คือทุกคนครับพี่ไปขอพี่ขอไปง้อก่อนนะครับทุกคนครับอันนี้คือ ไม่ได้เตรียมนะครับอันนี้คือเอาจริงนะครับทุกคนครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ให้พี่ด้วยนะครับโอ้โหเดี๋ยวไปง้อก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะนอนหนักเดี๋ยวเอาเลิกเดี๋ยวเดี๋ยวมันกลายเป็นเรื่องจริงทุกคนครับก็ทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยครับบ๊ายบายทุกคนรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับบ๊ายบายจุ๊บ
No, I will never let you go. Give it time and we will grow. Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.